สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมในหน่วยที่สองนะคะ จากที่เราเคยเรียนไปแล้วในสองคลิปในสองคลิปที่แล้วนะคะ วิชาที่เราเรียนก็คือวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน่วยการเรียนรู้ที่สองที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ตัวชี้วัด ออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมและแก้ไข นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ ในภาพจะมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งดูเครื่องอยู่สามเครื่องด้วยกันเลย ทำไมจึงต้องมีการตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมอยู่เสมอ เหตุผลก็เพราะว่าเพื่อทดสอบข้อผิดพลาด หรือหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ จะได้ทำการแก้ไขเพื่อให้โปรแกรมนั้นนะมีการใช้งานได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะ การออกแบบโปรแกรมนะคะ การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความเป็นการอธิบายการทำงานของโปรแกรมโดยใช้ภาษาพูด ยกตัวอย่างเช่น บอลต้องการเขียนโปรแกรมตรวจสอบตัวเลขโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขเข้าสู่โปรแกรม แล้วตัวเลขมีค่าน้อยกว่า ยี่สิบ จะแสดงผลว่าน้อยกว่า ยี่สิบ ในเครื่องหมายคำพูด แต่ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า ยี่สิบ จะแสดงผลว่ามากกว่า ยี่สิบ ในเครื่องหมายคำพูด สามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความได้ดังนี้ หนึ่ง รับค่าตัวเลขหนึ่งจำนวนจากผู้ใช้ สอง นำตัวเลขมาตรวจสอบกับค่า ยี่สิบ สาม แสดงผลออกทางจอภาพ ถ้าตัวเลขมีค่าน้อยกว่า ยี่สิบ ให้แสดงผลว่าน้อยกว่า ยี่สิบ ในเครื่องหมายคำพูด แต่ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า ยี่สิบ ให้แสดงผลว่ามากกว่า ยี่สิบ ในเครื่องหมายคำพูด ต่อมานะคะ การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานนะคะ เป็นการอธิบายการทำงานของโปรแกรมด้วยสัญลักษณ์ โดยสัญลักษณ์ที่ใช้เขียนผังงานมีดังนี้ ในที่นี้นะคะ ครูมีตัวอย่างสัญลักษณ์ให้ เจ็ด ตัวอย่างนะคะ เจ็ด ตัวด้วยกัน ก็จะมีสัญลักษณ์ชื่อเรียกและความหมายนะคะ ลำดับที่หนึ่งนะคะ ที่นักเรียนเห็นก็จะเป็นสัญลักษณ์แคปซูลนะคะ ครูใช้คำพูดว่าเป็นรูปแบบของแคปซูลแล้วกันนะคะ จะได้มองภาพและเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ชื่อเรียกก็คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะคะ start and end นะคะ ความหมายก็บอกแล้วว่าเป็นชื่อจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของการทำงานนะคะ แทนที่เราจะมานั่งเขียนอธิบายว่านี่คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะคะ เราใช้สัญลักษณ์แคปซูลในการเขียนเพื่อที่จะแสดงผลให้รู้ว่านี่คือการเริ่มต้นนะคะของการที่จะเริ่มเขียนโปรแกรมนะคะ ตัวที่สองนะคะลำดับที่สองก็จะเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ชื่อเรียกก็คือ process กระบวนการนะคะ ความหมายก็คือการประเมินผลเช่น การคำนวณ การกำหนดค่า ลำดับที่สามนะคะ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ ชื่อเรียกก็คือการตัดสินใจ decision นะคะ ความหมายก็คือการตัดสินใจตามที่เงื่อนไขกำหนดไว้นะคะ ลำดับที่สี่นะคะ สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าแล้วกัน จะได้มองภาพออกง่ายๆนะคะ ด้านหนึ่งสูงด้านหนึ่งต่ำ ชื่อเรียกก็คือรับข้อมูล manual input ความหมายก็คือการนำเข้าข้อมูลด้วยการป้อนค่าทางแป้นพิมพ์นะคะ ลำดับที่ห้านะคะ สัญลักษณ์ก็คือสี่เหลี่ยม ให้เราเข้าใจได้ง่ายๆก็คือว่าปลายมันจะเป็นลักษณะของปลายแหลมเหมือนเหมือนหัวลูกศรนะคะ ชื่อเรียกก็คือการแสดงผลหรือ display ความหมายก็คือการแสดงผลลัพธ์ทางจอภาพ ลำดับที่หกนะคะ ลูกศรขึ้นลงซ้ายขวานะคะ ชื่อเรียกก็คือทิศทาง follow line ความหมายก็คือทิศทางการดำเนินงานนะคะ ลำดับที่เจ็ดก็คือจุดเชื่อมนะคะ เป็นจุดวงกลมทึบ ชื่อเรียกก็คือจุดเชื่อม connector นะคะ ความหมายก็คือจุดเชื่อมต่อภายใน ทีนี้นักเรียนเริ่มรู้จักสัญลักษณ์ของการเขียนผังงานในเจ็ดตัวนี้แล้ว แล้วเรามาลองดูซิว่าจากข้อความต่างๆที่เราให้มาเนี่ย จะใช้สัญลักษณ์เหล่านี้ในการเขียนผังงานได้อย่างไรนะคะ สถานการณ์นะคะครูมีสถานการณ์ให้ยกตัวอย่างสถานการณ์ก่อนนะคะ บอลสามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความได้แล้ว จากนั้นบอลจะออกแบบการตรวจสอบตัวเลข และสามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานได้ดังนี้นะคะ เริ่มต้นใช้เครื่องหมายอะไรคะ ใช้สัญลักษณ์อะไร แคปซูลนะคะ เริ่มต้น ตามด้วยลูกศรชี้ลงนะคะ และตามด้วยสัญลักษณ์ก็คือการ manual input นะคะ สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเอง รับค่าตัวเลขจำนวนหนึ่งจำนวนนะคะ ตามด้วยลูกศรลงมา แล้วสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ decision ก็คือ การตัดสินใจเลขที่ป้อนก็คือน้อยกว่า ยี่สิบ เงื่อนไขที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะกำหนดไว้ว่าถ้าน้อยกว่า ยี่สิบ และมากกว่า ยี่สิบ นะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้ก็สี่เหลี่ยมมุมแหลมละกันครูใช้อย่างนี้ดีกว่าจะได้มองภาพง่ายๆก่อนนะคะ ตามด้วยจุดเชื่อม และสุดท้ายนะคะ จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดใช้สัญลักษณ์เดียวกัน ก็คือ แคปซูลนั่นเองนะคะ จากข้อความที่เราได้ผ่านมาสักครู่นี้ เราจะเห็นได้ว่าข้อความ ที่มีจำนวนมากพอเขียนโดยการใช้ผังงานเนี่ยทำให้เราเข้าใจในลักษณะงานมากยิ่งขึ้น ไล่ตามลำดับก็คือเริ่มต้น การรับค่าตัวเลขหนึ่งจำนวน เลขที่ป้อนน้อยกว่า ยี่สิบ ถ้าน้อยกว่า ยี่สิบ และมากกว่า ยี่สิบ จะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะคะ นี่จากข้อความที่เราได้มานะคะ ทีนี้มาดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องรู้จักโปรแกรม Scratch นะคะ โปรแกรม Scratch จะใช้ในการเรียนของเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณในเทอมนี้ สัญลักษณ์ที่เราใช้ Scratch ก็จะเป็นตัว S นะคะ สีเหลืองๆ หรือเป็นรูปแมวเดินนี่แหละนะคะ โปรแกรม Scratch เนี่ยใช้ทำอะไรนะคะ โปรแกรมภาษา Scratch เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างชิ้นงาน เช่น เกม นิทาน ที่มีการโต้ตอบกับผู้ใช้ด้วยการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ซึ่งคำสั่งแต่ละคำสั่งในการ ในการเขียนโปรแกรม Scratch จะอยู่ในรูปของบล็อกคำสั่งนะคะ โปรแกรม Scratch เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างชิ้นงาน เช่น เกม นิทาน ที่มีการโต้ตอบกับผู้ใช้ด้วยการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ซึ่งคำสั่งแต่ละคำสั่งในโปรแกรม Scratch จะอยู่ในรูปของบล็อกคำสั่งนะคะ เรามาดูกันว่าบล็อกคำสั่งที่เราจะต้องใช้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะคะ การกำหนดตัวแปรนะคะ เป็นการกำหนดค่าข้อมูลเข้าหรือระบุค่าของข้อมูลเพื่อนำมาใช้ในการประมวลผลของโปรแกรม หน้าตาโปรแกรมจะประมาณนี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นเป็นรูปบ้านนะคะ เริ่มต้นก็คือมาที่ โค้ดนะคะ เลือกเมนูโค้ด จากนั้นเลือกคำสั่ง variable นะคะ เลือกคำสั่งเพื่อที่จะนำมาใช้งานนะคะ จากนั้นเลือก make available นะคะ คลิกเลือก make available เพื่อที่จะ ใช้ในการเลือกคำสั่งมาวางนะคะ แล้วก็เรียกที่เขานะคะกำหนดชื่อตัวแปรที่เราจะใช้ในการเขียนนะคะ แล้วก็กำหนดความสัมพันธ์ของตัวแปรกับตัวละคร จากนั้นก็คลิกโอเคนะคะ เราจะใช้หลักๆก็จะมี หก ตัวนี้ด้วยกันนะคะ การเขียนโปรแกรมโดยการใช้โปรแกรม Scratch เนี่ย ประเภทของการเขียนแบบวนซ้ำเนี่ย มันจะมีอยู่ สาม คำสั่งด้วยกันนะคะ อันได้แก่อะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ Forever ก็คือทำซ้ำแบบไม่มีที่สิ้นสุด คือสั่งให้ให้ทำไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนดในการยกเลิกคำสั่งนะคะ ข้อที่สองก็คือทำซ้ำตามจำนวนรอบที่กำหนดนะคะ เช่นในตัวอย่าง repeat ก็คือให้วนซ้ำในการทำลักษณะแบบเดิมๆอย่างเงี้ย สิบครั้งนะคะ ข้อที่สามก็คือทำซ้ำจนกระทั่งมีเงื่อนไขสั่งให้หยุด เช่น ทำไปแล้วนะคะ สิบรอบให้หยุดพัก ห้ารอบประมาณนี้นะคะ การเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข โดยการใช้โปรแกรม Scratch นะคะ เป็นการเขียนคำสั่งให้โปรแกรม โดยมีการสร้างเงื่อนไขให้โปรแกรมทำงานตามเงื่อนไขนั้น ซึ่งแบ่งออกเป็นสองคำสั่งดังนี้ อันที่หนึ่งนะคะ นักเรียนจะเห็น if กับ then นะคะ if กับ then ใช้ในกรณีที่ถ้าเป็นจริงแล้วจะใช้คำว่า if then นะคะ อันที่สองที่นักเรียนเห็นจะมีคำว่า if then else นะคะ ถ้าเป็นจริงแล้ว ถ้าไม่จริงแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่สองอย่างด้วยกันในการใช้โปรแกรม Scratch นะคะ ที่เป็นเงื่อนไขนะคะ การตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรม เมื่อนักเรียนนะคะ เขียนโปรแกรมหากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น จะต้องมีการตรวจสอบข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น โดยการตรวจสอบการทำงานทีละคำสั่ง เมื่อพบจุดที่ผิดพลาดให้รีบแก้ไข ยกตัวอย่างเช่นนะคะ บีมต้องการเขียนโปรแกรมทายผลคูณ เก้าสิบแปดคูณยี่สิบห้า ว่ามีค่าเท่าไหร่ ถ้าผู้ใช้ตอบถูกให้ตัวละครแสดงคำว่าถูกต้อง ถ้าผู้ใช้ตอบผิดให้ตัวละครแสดงคำว่าผิดนะคะ ดังนี้นะคะ ขั้นตอนการออกแบบของโปรแกรม จำผังงานที่เราเริ่มต้นเรียนเมื่อสักครู่ได้ไหมคะ เริ่มต้นนะคะ ใช้สัญลักษณ์แคปซูล ตามด้วยลูกศรชี้ลงนะคะ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ display นะคะ ใช้ display ใส่เงื่อนไขลงไปก็คือ เก้าสิบแปดคูณยี่สิบห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ตามด้วย manual input นะคะ โปรแกรมรับค่าคำตอบจากผู้ใช้นะคะ สัญลักษณ์ก็คือสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเองนะคะ ตามด้วย decision นะคะ ก็คือสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดว่าคำตอบจะเป็นเท่าไหร่นะคะ จริง เท็จนะคะ จริงคือต้องตอบว่าถูกต้อง เท็จก็คือตอบว่าผิดนะคะ จบด้วยจุดเชื่อม แล้วก็สุดท้ายก็จบด้วยแคปซูลตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือจุดสิ้นสุดของการเขียนโปรแกรมนะคะ จะเห็นว่าจากข้อความทั้งหมดเนี่ย ที่ ตัวอย่างยกตัวอย่างมาให้เนี่ย จะเห็นว่ายาวมากนะคะ กว่าจะได้ว่าเราต้องการทำอะไร แต่พอเราจับข้อความต่างๆเนี่ยมาเขียนเป็นผังงานใหม่ จะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนค่อยๆศึกษาก่อนนะคะ ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมนะคะ คลิกเมื่อคลิกรูปจะเป็นลักษณะของเครื่องหมายธงชาตินะคะ เครื่องหมายเป็นธง คำถามนะคะ ก็คือใส่ไปเลยค่ะ เก้าสิบแปดคูณยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่นะคะ พิมพ์ลงไปได้เลยนะคะ ถ้าคำตอบได้เท่ากับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วพูดว่าถูกต้องนะคะ ใช้เวลาแค่สองวินาที ให้ตอบได้เลยว่าถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเห็นว่า ส่วนที่ผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของคำตอบ ว่าถ้าตอบไปแล้วเนี่ยถูกต้องหรือผิดนะคะ ต่อมานะคะ จากสถานการณ์ที่กำหนดให้ เมื่อพิจารณาข้อผิดพลาดแล้วพบว่าจากโจทย์เป็นการเรียงลำดับการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข ซึ่งมีทางเลือกสองทางคือ ถ้าผู้ใช้ตอบถูกให้ตัวละครแสดงคำว่าถูกต้องในเครื่องหมายคำพูด ถ้าผู้ใช้ตอบผิดให้แสดงคำว่าผิดในเครื่องหมายคำพูด คำสั่งที่ถูกต้องเขียนได้ดังนี้นะคะ โปรแกรมที่ผิดพลาด คลิกนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เลือกสัญลักษณ์ที่เป็นปักธงอะค่ะ จากนั้นตั้งข้อคำถามก็คือ เก้าสิบแปดคูณยี่สิบห้า ได้กับได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ถ้าคำตอบเป็น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วพูดคำว่าถูกต้องใน สอง วินาที ส่วนที่ผิดพลาดของโปรแกรมก็จะมีในเรื่องของ คำตอบแล้วก็พูดว่าถูกต้องนะคะ ต่อมา โปรแกรมที่ถูกต้อง ใช้สัญลักษณ์แบบเดิมเลยค่ะ เลือกเหมือนเดิมเลย แต่จะมีข้อที่เกิดขึ้น ก็คือ ถ้าคำตอบ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วให้พูดถูกต้อง ถ้าผิดก็ให้พูดว่าผิดใน สอง วินาที อันนี้คือเงื่อนไขของโปรแกรมนะคะ นักเรียนอาจจะ งงๆอยู่บ้าง เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ลองใช้โปรแกรม โดยตรงนะคะ เดี๋ยวพอเราเริ่มลองใช้เราจะได้รู้ว่า จากโจทย์และสิ่งที่ครูให้เนี่ย จะได้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นเมื่อได้ใช้โปรแกรมจริงๆนะคะ จากหน่วยนี้นะคะจะสรุปได้ว่า ในระหว่างการเขียนโปรแกรม ผู้ใช้งานสามารถพบปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆดังนั้นจึงทำให้ต้องมีการออกแบบโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นการเขียนข้อความหรือการเขียนผังงานนะคะ เพื่ออะไรเพื่ออธิบายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมก่อนลงมือเขียนโปรแกรมจริง และตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมทีละคำสั่งเป็นระยะระยะ เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมจนกว่าโปรแกรมจะสามารถทำงานได้ตามความต้องการนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สำหรับการเรียนนะคะก็นักเรียนค่อยๆทบทวนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามีโอกาสนะคะเราก็จะได้ลองทดสอบในการเขียนโปรแกรมกันนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลที่ดีนะคะจากอักษรเจริญทัศน์นะคะที่ทำสื่อดีๆมาใช้ในการเรียนการสอนของโรงเรียนเราของครูในวันนี้นะคะขอบคุณมากนะคะ